อีแตกบ่ฮัม
เอาบ่ล่ะ มาใส่
มาแต่คุณ
อ่า กู กวนตีนไอ้สัตว์
โอ้ กลับมาจังซี่ก็ตอบบ่ได้เด้อบาดนี้เป็นหยังมึงสิ รีวิวรถกูบ่
เออเฮาสิรีวิวรถมึง
เอาบ่เอามันนี่
มึงเพิ่งออกมาแม่นบ่
เออกูไปถอยมาเสียงกงพระรามสองมึงขี่รถมากูขึ้นมอเตอร์เวย์มาหั่นนี่
เสียงกง
อ่า นี่มันนี่กูสิพาเบิ่งนี่
ใส่
เดี๋ยวมึงได้ก่อน
รถมึงมีอิหยังเนี่ย
รถกูบ่ จากที่กูไปแต่งมา กูไปซื้อเอาอยู่ในสี่ที่ มึงเห็นข่าวอยู่บ่ที่ว่าเขาขับรถชนกันตาย
บ่เห็น
นี่ล่ะสี่ตัวนี้กูไปปลดเอาในล้อรถเขา กลัวแม่งมันขังดี
ใส่สี่
นี่สี่
ใส่สี่
แต่นี่เอินโป้นี่เออนี่
โอ้บ่
นี่สี่เอินโป้
เอ
แต่ว่า
อ
มึงเห็นดุมบ่นี่
บ่เห็น
โอ้แม่มึงเอ้ย
เออเห็นก็ได้
มื่นตาเบิ่งแน่ นี่ปกตินี่ดุมมันสิเป็นด่านๆแน่
อืม
เดี๋ยวนี้ มันด่านล่ะ
โดมนี่เอาไปเย็บเสื้อผ้าได้บ่
อันนั้นมันกระดุม
เอาเป็นบ่
อันนั้นมันจาก สั่งแม่มันต่อ
มึงซื้อมาจักบาทอยู่แล้วกันดิ
ฮะกูซื้อมาประมาณ4 คันนี้
4 ล้าน สี่
อ่ะ มันบางเทื่อมันก็บ่ทัน
บ่ทัน
มันเทื่อมันก็บ่ทัน
ตัดออกได้
ได้อยู่
รถสมหานี่มานั่งอีหยังนี่
เออ
ฮะ
บ่ประโยชน์
มึงมานั่งหยังนี่
คุยผู้สาว
มึงมานั่งหยังนี่
อย่ามาบอก
บ่มึงบ่ต้องเฮ็ดหน้ารอกันมึงแบบเฮ็ดแบบปกติของมึง
กูกับปกติแล้วปกติกูมันก็รออยู่แล้ว
มึงบ่ต้องรู้ผมบ่รู้ผม
ปกติหนาเขามันก็รออยู่แล้วนะ
โอ้ไปสิงเข้ามารีวิวรถตอนต่อสิเออนี่มึงเห็นไฟท้ายของกูป่ะนี่
เป็นหยัง
เออ
เห็น
มันบ่แม่นตะเกียงเด้แต่ก่อนเป็นตะเกียงไง แต่ก่อน้
โอ
กูใส่แบบตะเกียงเอา
เออ
สมือเพิ่นพัฒนาใหม่
บ่เอาบางหามันนั่งเฮ็ดหยังกัน
โอ้สั่งแม่มาต้องไปเบิ่งว่า
โอ้
เออนี่รถโอ้เอาไหมไปหามัน
มึงนั่งเฮ็ดหยังนี่
มึงนั่งยังไงเอองวดตัวนี้มึงซื้อมาจากบาทนี่งวด
เออจักบาท
นี่มึงไปซื้อมาจากไส
20 บาท20 บาท
แม่นบ่มึงไปซื้อมาแต่ร้านใดนี่
ฮะ
มึงไปซื้อมาแต่ร้านใด
ร้านซ่อมรถ แก้ว
อ่ะ เนี่ยของมึงนี่มาเล่นนี่ยังนี่มึงมาแต่ไสก็เงียบ อ๋อมึงมาแต่ไสก่อนมันนี่สิสัมภาษณ์หน้ามึงเป็นจังไดก่อนเป็นยังไงมันนี่เป็นจังไดมันนี่
มันจะใช้ก็ได้ รู้สึกปวดหัวเลย
แม่นบ่โอ้ยเอียงของมึงนี่บักกันนี่
บ่
โอ
เจ็บค้อซื้อไปยังดอก
แม่นบ่
เออ
เออมึงเป็นหยังต้องปิดหน้ากากเนาะ
ไอ้หยัง บ่ค่อยสบาย
อ๋อมื้อนี้มึงว่ามึงสิมารีวิวรถแม่นบ่
รีวิวรถผู้ใด
เออนี่ล่ะนี่ที่เฮาตกลงกันอยู่เทิงห้องกูนะเฮาเตรียมกันมาแล้วเฮาบ่มีการเซตอีหยังแล้วเด้นี่คือนี่คือเรียลลิตี้ทั้งเบิดล่ะ
ว่าให้กูแต่งตัวใหม่เลยบ่
บ่นี่ล่ะโอ้เบิ่งกูสิแต่งตัวให้
โอ้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออวางกระเป๋าออก เออม่วน มาถึงจังหวะอีหลีวะ เฮาสิแต่งตัวให้แบบ คนรีวิวรถเฮาต้องเอาหล่อๆเออนี่ล่ะมาพร้อม มานี่ นี่เห็นบ่นี่นี่รถมึงมันบ่นี่
บ่แม่น
บ่แม่นจังได๋
เออรถกูไป
เออรถมึงเดินได้ล็อกละ มึงกูสิให้มึงเบิ่ง
เอามึงคือมีกุญแจ
โอ้ยรถกูเนาะกูซื้อมา
จักบาทนี่
สาม
3 ล้าน
เออ300,000กว่าๆนี่ล่ะ
เฮ้ยแพงอยู่เลย
เดี๋ยวกูว่ามึงเดี๋ยวต้องเป็นคนสัมภาษณ์กูบ่แม่นว่ากูมาสัมภาษณ์มึง
กูสัมผัสยังไงให้กูสัมผัสยังไง
มึงอยู่หูบ่รถคันนี้กูเคยเอาไปปีนเขาเอเวอเรสต์มาเลย
บ่ใครอยากหูปานไหนแล้ว
โอ้แม่มึงเอ้ยหูน้ำกูแน่
บ่อยากหูแล้ว
นี่ล่ะ แบบระบบโซ่คันนี้นะ นี่คันของแท้มันสิมีห้อยม้าเหี่ยวอยู่นี่มึงเบิ่งนี่เห็นบ่
เออว่ะ
ขาบม้าเหี่ยว ว่ามันขี่ได้ม้าเนี่ย
มันคือเป็นจังซั่นวะ
ฮะ
มันคือเป็นจังซั่น
มันบ่เป็นจังศูนย์นี่เอียงของกูนี่พอเฮาบ่เล่นมุกนี้เฮาตาถิ่ม มุกนี้เฮาบ่เอา
แต่สิมา
เอียงง่วงไปเปลี่ยนอย่างอย่างง่วง
สรุปสิมาโซ่หยังแน่นี่
บ่นี่เฮามื้อนี้เฮาสิมามีหยังหลาย มันเปิดยังไงวะ บ่ กูได้เห็นกูเห็นสปอนเซอร์นะสปอนเซอร์เขาบอกว่ามื้อนี้มึงมาทดสอบรถของ
เอ้ยสปอนเซอร์หรือเอ็มร้อยเบิ่งดีๆเบิ่ง
โอ้เราเขาคนหน่อยใส่กัก เขาบอกว่า รถคันนี้นี่สามารถปีนเขาเอเวอเรสต์ได้
บ่
เพราะว่าระบบโซ่ส่งรางแมงแบบ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ็ดกูเริ่มแพงหลาย
รถกูเนาะ รถกูเนาะเออนี่เขาว่าโซ่แบบ รุ่นนี้นะมึง มาด้าคันนี้นะเขาว่ามันสีสุดยอดอัลบั้มจะแก่แฮะ อ่ะ
หยังวะ